ปลื้มฟักไข่ลูกพญาแร้งสำเร็จหลังสูญพันธุ์จากป่าห้วยขาแข้งนานสาม ทศวรรษ กรมอุทยาน องค์การสวนสัตว์ปลื้มผลผลิตพ่อป๊อกแม่มิ่งฟักไข่ลูกพญาแร้งสำเร็จหลังสูญพันธุ์จากป่าห้วยขาแข้งนานสามทศวรรษ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด นายอรรถพล เจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยว่าได้รับรายงานจากนายเพิ่มศักดิ์กนิชชาติหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานีเกี่ยวกับโครงการการฟื้นฟูประชากรพญาแร้งในถิ่นอาศัยของประเทศไทย โดยได้รับข่าวดีหลังจากป๊อกพญาแร้งตัวผู้จากสวนสัตว์โคราชและมิ่งพญาแร้งตัวเมียจากสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้งวางไข่ใบแรกโดยทั้งสองได้เริ่มมีพฤติกรรมขึ้นผสมพันธุ์นอทะครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกสิบหก จนในที่สุดมิ่งวางไข่ใบแรกที่เกิดในป่าห้วยขาแข้งได้สำเร็จเป็นลูกพญาแร้งตัวแรกในถิ่นอาศัยเดิม ล่าสุดภาพจากกล้องวงจรปิดได้จับภาพขณะลูกน้อยได้กระเทาะเปลือกไข่ออกมาลืมตาดูโลกเป็นครั้งแรกแล้วณหน่วยพิทักษ์ป่าสฟ้าผ่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเป็นลูกพญาแร้งตัวแรกในถิ่นอาศัยเดิมหลังสูญพันธุ์ไปจากป่าธรรมชาติกว่า สามสิบ ปีนับเป็นอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญของโครงการฟื้นฟูประชากรพญาแร้ง ทั้งนี้พญาแร้งเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติของผืนป่าไทยกว่าสามทศวรรษจนเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้มีโครงการฟื้นฟูพญาแร้งในถิ่นอาศัยเดิมสำหรับโครงการฟื้นฟูประชากรพญาแร้งในถิ่นอาศัยของประเทศไทยชื่อ ป๊อก และ มิ่ง หน่วยพิทักษ์ป่าสฟ้าผ่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งโดยเป็นความร่วมมือกันระหว่างองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยกรมอุทยานแห่งชาติมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมูลนิธิสืบนาคเสถียรมีระยะเวลาดำเนินการ ห้า ปีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสิบสาม ถึง สามสิบ กันยายน หกสิบแปด ได้เคลื่อนย้ายพญาแร้งเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสิบห้า ขอบคุณภาพข้อมูลเพจกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ชมควายงามงานประกวดควายไทยลุ่มน้ำโขง มหกรรมประกวดควายไทยลุ่มน้ำโขงจังหวัดมุกดาหารครั้งที่หนึ่งเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์พัฒนาพันธุ์ควายไทยให้คงอยู่กับสังคมการเกษตรของไทยส่งเสริมการท่องเที่ยวและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่มีทั้งกระบือดำกระบือเผือกกระบือแม่พันธุ์ส่งลูกและกระบือแคระ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกสิบเจ็ด ณ อ่างเก็บน้ำห้วยชะโนดบ้านหนองหนาว ตำบลหนองบัว อำเภอหลวง จังหวัดมุกดาหาร นายวันยานบุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยนางอัญชลีกลมาพิจิตร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารประธานในพิธีเปิดมหกรรมประกวดควายไทยลุ่มน้ำโคร่นครั้งที่หนึ่ง โดยมีนายนราวิทย์มณีฤทธิ์นายอำเภอหลวง นายวิริยะทองผาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมุกดาหารเขตหนึ่ง พันตำรวจโทดรจิตศรีโยหามุกดาธนพงศ์นายกอบจังหวัดมุกดาหารนายสัตวแพทย์ต่อพงษ์ประเสริฐสังปศุสัตว์จังหวัดมุกดาหาร นายไตรสันคมหนองเรือง เลขานุการอบจังหวัดมุกดาหาร นายสุชาติบุญเจริญนายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย หน่วยงานราชการ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารทั้งเจ็ดอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าของฟาร์มควายไทยทั่วประเทศและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมในครั้งนี้ประมาณ หนึ่งพัน คน นายนราวิทย์มณีฤทธิ์ นายอำเภอหลวงเปิดเผยว่าในนามคณะกรรมการจัดงานผู้จัดมหกรรมประกวดควายไทยลุ่มน้ำโขงจังหวัดมุกดาหารครั้งที่หนึ่งกระบือหรือควายเป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่คู่กับเกษตรกรไทยมาอย่างยาวนานโดยใช้เป็นพาหนะและใช้แรงงานในการทำเกษตรแต่ในปัจจุบันการเลี้ยงกระบือได้ลดความสำคัญเนื่องจากเกษตรกรนิยมนำเครื่องจักรกลมาใช้ในการทำการเกษตรแทนกระบือแต่ก็นำมาซึ่งต้นทุนในการผลิตที่สูงขึ้น จึงมีความจำเป็นต้องส่งเสริมอนุรักษ์และพัฒนาพันธุ์ควายไทยให้คงอยู่คู่กับสังคมการเกษตรของไทย โดยอำเภอดงหลวงร่วมกับอบจังหวัดมุกดาหารสำนักงานปศุสัตว์มุกดาหารและอบต.หนองบัวได้จัดมหกรรมควายไทยขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาพันธุ์ควายไทยและส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่โดยมีกิจกรรมการประกวดกระบือในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารการประกวดกระบือทั่วไประดับประเทศในประเภทกระบือดำกระบือเผือกกระบือแม่พันธุ์ส่งลูกและกระบือแคระ ตลอดจนให้ความรู้ในการเพาะเลี้ยงและพัฒนาสายพันธุ์กระบือไทยโดยมีกระบือจากฟาร์มต่างๆทั่วประเทศสมัครเข้าร่วมประกวดกว่า สองร้อย ตัว ซึ่งในการจัดมหกรรมประกวดควายไทยลุ่มน้ำโครนจังหวัดมุกดาหารครั้งที่หนึ่งในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรุณามอบถ้วยรางวัลในการประกวดครั้งนี้ นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่าความสำคัญของเกษตรกรจะต้องอนุรักษ์และพัฒนาสายพันธุ์กระบือไทยทั้งที่ใช้เป็นแรงงานในการทำการเกษตรเพื่อลดต้นทุนการผลิตและการปรับปรุงสายพันธุ์กระบือพื้นบ้านที่เกษตรกรเลี้ยงทั่วไปให้เป็นกระบือสายพันธุ์ดีและมีมูลค่าเพิ่มมาก่อขึ้นและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่และยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จะทำให้ชื่อเสียงของอำเภอหลวงและจังหวัดมุกดาหารเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางอีกด้วย ส่วนไฮไลท์งานประกวดควายไทยลุ่มน้ำโขงในครั้งนี้นอกจากมีควายสวยๆและราคาสูงหลากหลายล้านบาทจากฟาร์มต่างๆทั่วประเทศแล้วมียังควายแคระดาวทิกทอกติ๊กต็อกชื่อหมูหยองอายุสี่เดือนความสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรราคา สี่ล้านสามแสนบาทจากยิ่งยงฟาร์มควายงามจากจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งมียอดวิวกว่าหนึ่งล้านยอดวิวอีกด้วยและภายในงานยังมีน้ำเชื้อของกระบือมาจำหน่ายให้กับเกษตรกรในราคาที่เกษตรกรจับต้องได้